สวัสดีครับ มาพบกับ muaythai superstar อีกครั้งครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวของนักมวยไทยปะทะกับนักมวย shoot boxing ของญี่ปุ่นอีกครั้งครับ เป็นเรื่องราวของนักมวยต้นแบบการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่นครับ บากิ The Grappler นะฮะ ฮันมะบากิตัวละครที่เราคนไทยก็รู้จักเป็นอย่างดีครับ ซึ่งนักมวยที่เป็นต้นแบบคาแรคเตอร์นี้นะครับก็คือ ไทระ นาโอยูกินะฮะ เป็นนักกีฬา shoot boxing ของญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ คลิปที่นำมาเสนอนี่ก็คือทางไทระ นาโอยูกินะครับ จะต้องเจอกับนักมวยไทยครับ เจอเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวด้วยนะฮะ เจอกับลมอีสาน ส.ธนิกุลนะฮะ แมตช์นี้นะครับ เป็นการชกสามยกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าหนึ่งยกนี่มีเวลาให้ห้านาทีเลยครับ เอาละครับ ยกที่หนึ่งเริ่มครับ แม่ ไทระเตะการคอลูกนี้ไม่ถึงครับ อืม โอ้ไทระครับ จับล็อกคอเบี่ยงทุ่มไปเลยนะฮะ ลมอีสานนี่พงหัวครับไม่เป็นไรเข้ามา โอ้ยเตะพับในทีครับ ลมอีสานเกือบล้ม กติกา shoot boxing นี่ จับทุ่มได้นะครับ ลมอีสานยังเครื่องไม่ร้อนครับ เอาละครับล็อกแม่จะโดนทุ่มครับลมอีสานพยายามล้างไว้ครับอ๋อโดนลากครับอืม เกือบโดนท่าหักแขนนะ ต้องระวังนะครับ สามารถที่จะยืนจับล็อกหักทุ่มได้หมดฮะถ้าเป็นแนวยืน อืมสายลำตัวไปทีครับลมอีสาน เอาละครับ พยายามจะโดนหักล็อกแขนอีกแล้วครับ ลมอีสานทำไมครับแม่มีการศอกแล้วก็อ้าวลงไปนอนทั้งคู่ครับ เมื่อกี้ที่พยายามที่จะเอามือจับเชือกไว้นะครับหายกที่สองต่อเลยครับเป็นไฮไลท์นะครับ นี่มีการหมุนตัวเตะครับทางไทระนะฮะ ลมอีสานก็เหมือนเอามือจับเชือกไว้ครับจริงผิดกติกานะครับแต่กรรมการยังไม่ไม่เตือนไม่ห้ามเท่าไหร่นะฮะอืมสายหนักๆทีนึงเข้าที่ลำตัวครับลมอีสานอีกทีนึงครับ เอาขึ้นก้านคอเลยครับ แม่ไทระนี่ก็ยืนทื่อให้เตะครับเอาโดนเตะล้มขัดขาทีนึง ไทระเตะลำตัวทีนึงครับยังเบาๆ โอ้ลมอีสานครับสายตรงหมัดหนึ่ง โอ้ไงครับเตะหลุดแล้วโดนโยนเข่าครับแล้วก็ ไทระพยายามจะหมุน spinning back fist นะครับแต่ไม่โดนครับ ท่วงท่าต่างๆนี่เยอะเลยนะครับไทระ เขาเป็นล็อกกันครับเข่านะพยายามจะบิดทุ่มครับไม่ได้ครับอืมไทระเตะสูงทีนึงลมอีสานการไว้ อืม ซ้ายลำตัว ไทระก็ซ้ายลำตัวมาล้มไปก่อนครับ โดนชกแล้วล้มไปเลยครับ แล้วก็พยายามที่จะตามซ้ำครับ ลมอีสานครับ กรรมการเบรกไว้ครับ ไทระก็เหมือนกับฟ้องฟ้องนะฮะ แม่โดนโยนเข่าลอยครับ เขี่ยล่างทีนึง ไทระ ลมอีสานเจาะยางทีนึง หืม ซ้ายทีนึง ซ้าย ตามด้วยหมัดซ้าย เอาจับขาได้แล้วไทระ เตะตัดล่างครับ ล้มแล้วก็โอ้ยนั่งทับเลยครับ โอ้ผู้ชมชอบใจแล้วแต่ผิดกติกาครับ กรรมการชี้เตือนแล้วครับ ซ้ำอย่างนี้ไม่ได้ครับ น่าเกลียดครับ กระโดดนั่งทับเลยครับ แต่พยายามเหมือนฟ้องครับ เมื่อกี้คุณซ้ำตามซ้ำผมที่หน้าครับแหม ไทระก็เหมือนก็บอกว่าเอาคืน เมื่อกี้เอาคืนเจ้ากันไปครับ อืมหมดซ้ายทีนึง อ่ามีการโยนเข่าสลับแม่จะเข่าสูงขึ้นหน้าครับ นี่โดนศอกครับ เอาคืนเหมือนกันครับ โอ้โห ลมอีสานก็หักศอกไปทีนึงครับ เต็มหน้าไทระเลยครับ ชุดบ็อกซิ่งนี่ศอกไม่ได้นะครับ เอาแล้วครับเป็นการ ดวลกันนอกกติกา เอาคืนกันไป เอาคืนกันมาครับ โอ้ย ไทระกระโดดเข่าลอยครับ เต็มหน้าเลยครับ กรรมการมานับลมอีสานเลยครับ โอ้ย กระโดดเข่าลอยสวยนะครับลูกนี้ แม่ลมอีสานเหม่อไปหน่อยครับ เอาอีกแล้วครับแหมมันจะง่ายไปหน่อยครับทำซ้ำ โดนหักล็อกคอแม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ คือไทระนี่พยายามเล่นท่าแปลกๆกระโดดหวือหวาเยอะนะครับ จะเป็นการสิ้นเปลืองแรงตัวเองนะครับ นี่ครับพอจับล็อกได้นี่ก็จะทุ่มนะเอาแล้วลมอีสานเริ่มเริ่มรู้ทางครับจะแก้ไงครับรวบเอวไว้ ไม่ได้ครับลูดไปก่อนครับหลุดหลุด ไทระเองนะฮะที่กลายเป็นเริ่มเหนื่อยนะครับเพราะเหมือนก็ใช้แต่ละท่านี้แม่ ต้องมีการกระโดดมีการหมุนตัวเยอะเอาครับลมอีสาน ตั้งหลักได้ครับตอนนี้เริ่มมันครับ จับขาได้ต่อยเอาอีกแล้วครับ แม่ไทระนี่โดนจับขาได้อีกขาหนึ่งว่างครับหมุนตัวกลับแต่วืดไม่โดนครับอ๋อลมอีสานเริ่มเดินแทงครับ ไทระเหมือนหมดหมดแล้วตอนนี้ โอ้เหนื่อยแล้วครับไทระ เอาเดินเข้าไประวังครับลมอีสานนี่ครับซ้ายตรงไทระหมุนตัวเตะอีกแล้วครับอ่าใช้ได้ครับโดนครับ แต่สิ้นเปลืองแรงตัวเองครับตอนนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่ครับดูแล้ว เรี่ยวแรงไม่เหลือ โอ้กลายเป็นลมอีสานครับเดิน บดเลยฮะตอนนี้ ยิ่งบดยิ่งหมดแรงครับไทระ แต่ต้องระวังนะครับไอ้ประเภทท่าที่มันคาดไม่ถึงนี่มันจะมาบ่อยครับลมอีสานต้องระวังนะ อืมซ้ายทีนึงติดแขน อืมสายตรงครับหมัด อ่าเตะเริ่มเบาครับไทระ ลมอีสานจี้เข้าไปครับ มาจะกระโดดเข่าไม่มีจังหวะแล้วครับตอนนี้ ลมอีสานจี้เข้าไปครับซ้าย เข้ามาล็อกอีกแล้ว อ่าลมอีสานแก้ถูกครับทิ้งตัวไปก่อนนั่งไปก่อน โอ้โหไทระหมดแรงครับ โอ้ ยืนนี่จะไม่ไหวเลยครับแม่ยังกระโดดเตะสูงอีกครับ อ๋อบวกหมัดกันอ๋อหมดยกครับอือหือ ไทระหมดแรงครับ ขนาดหมดแรงยังกระโดด หมุนตัวไปมาได้ครับ อ่ายกที่สามครับ อืมสายตรงครับ สายอีกทีโอ้โหเข้าหน้าเต็มครับ ลมอีสานครับ ต่อยแม่นครับตรงนี้เต็มเต็มหน้าเลยครับเมื่อกี้นี้ อืมไทระเคลียร์ล่าง เอาละครับ ลมอีสานโอ้ลูกนี้ครับได้จังหวะเตะสูงครับโดนหน้าครับ ไทระลงเป็นเอากรรมการไม่นับครับ ลมอีสานบวกหมัดเข้าไป โดนจับแขนได้พยายามจะโดนลากไว้แหมหลังไว้ครับ เดินเข้าไปใหม่ครับลมอีสานซ้าย ซ้ายอีกทีครับหมัดซ้ายตรงครับซ้ายอีกทีนึง นั่นมาแล้วครับท่าบากิมาแล้วครับ โอ้เป็นท่าหมุนตัว หมุนตัวไปด้านหน้าแล้วเอาพยายามเอาส้นเท้าเนี่ยฟาดไปที่ศีรษะครับ แต่เมื่อกี้วืดครับกลายเป็นโดนลมอีสานหวดครับ ท่ายากเยอะมากครับ นี่คือตัวละครต้นแบบบากิครับ อืมเตะซ้ายมาโดนลมอีสานหมัดซ้ายตรงครับนี่ลมอีสานเตะเข้าลำตัว จับเชือกไว้ครับนี่ ซ้ายทีนึง ลมอีสานมีทั้งหมัดและแข้งนะครับสลับกันนะครับเอาละครับ เอาโอ้โหโดนเข่าทีนึงดิ้นเลยครับ ขายฟันยางเลยครับไทระ กรรมการนับครับ โอ้โหนานๆโดนทีก็เข่ากลายเป็น ดิ้นเลยครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับฟันยางฟันยางฟันยางกรรมการไม่ไม่ต้องแล้วครับแทง ลมอีสานแล้วไปแทง ลมอีสานแทง แม่ไทระก็ยังหมุนตัวอยู่เรื่อยๆครับ โดนจับขาหนึ่งได้อีกขาหนึ่งว่างก็พยายามหมุนตัวเตะไปเรื่อยครับแต่ตัวเองนี่หมดสภาพแล้วครับตอนนี้ ลมอีสานซ้ายตรงครับ เตะล่างอีกทีนึงมุดเข้ามา เอากรรมการห้ามไว้ก่อนครับแหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีฟาวล์เกิดขึ้นอีก หมดแรงแต่เดินเข้าหาเขานะครับไทระตอนนี้เอาเดินไปโดนเข่าอีกแล้วครับโอ้ย นับอีกแล้วครับกรรมการ ไหวไหมครับไทระหมดครับหมดสุดๆ โอ้จะไหวไหมครับนี่แม่ มีเชือก สนับแข้งนะครับหลุดนะฮะ อ่ะมีครับมีเวลาได้ได้เบรกครับไทระพี่เลี้ยงก็ขึ้นมาติวเข้มครับช่วงนี้ ต่อครับ อืมมุดมาโดนเข่าอีก แหมพยายามจะยก ทางลมอีสานครับแต่ยกไม่ขึ้นแล้วครับหมดแรงแล้วครับตอนนี้ ลมอีสานเข่า ไทระจับขาดันมาเดิน ลมอีสานครับ สลับเข่าขึ้นมาเลยครับโอ้โหเข่าลอยทีนึงครับเข่าอีกทีนึงแหมไทระจะหมุนตัวเตะอีก กลายเป็น เรื่องการหมุนตัวเตะนี้เป็นความหวังสุดท้ายแล้วนะครับของทางไทระที่จะพลิกล็อกเอาชนะน็อกได้นะฮะ ลมอีสานซ้ายตรง แหมพยายามทุ่มแต่ไม่ได้ครับมือลมอีสานก็ล็อกเชือกไว้ฮะ เข่าอีกทีนึงอีกทีนึงสามสี่ทีติดแล้วครับตอนนี้เข่าโอ้นั่นไงนั่นไงแหมเหมือนลมอีสานรู้ครับ ไทระเหมือนจะหมุนตัวนี่ลมอีสานฉีกหนีก่อนเลยฮะวืดไปอีกครั้งฮะ มีแต่วืดกับวืดครับตอนนี้หมุนตัวครับเจอเข่าอีกแล้วครับคีบแล้วเข่า กอดล็อกกันลงไปครับไม่มีอะไรครับ ครับแหมจะวิ่งมาครับลมอีสานว่ายืนทำไมล่ะครับต้องหนีดิครับแหมฉีกหนีนิดเดียวก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ โอ้ยไหวไหมครับนี่ไทระ เดินเข้ามาก็โดนเข่าครับโอ้หมดครับ ขนาดจะทิ้งตัวยังก็ต้องกลับตัวเตะอีกทีครับแหมเผื่อฟุก แล้วก็โดนเข่าลอยทีนึงครับลงไปนอนเลยครับแต่เหมือนเสียงระฆังหมดยกไปก่อนนะครับยกที่สามครับ กลายเป็นหมดสามยกไปนะครับ โอ้ไทระ หมดพอดีครับ ยกสุดท้ายโดนเข่าลอยไปดอกสุดท้ายเนี่ยครับ พอดีระฆังหมดยกพอดีนะ ก็ครบสามยกครับ
ただいまの採点をお知らせいたします。に対ゼロをもちまして、ソ谷君の
เราก็เป็นลมอีสาน ส.ธนิกุลนะครับ ชนะคะแนนไทระ นาโอยูกิไปนะครับ ก็ถือว่าสู้กันได้สนุกนะครับ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบครับในการทำคลิปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ผลิตตอนใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ